Target สิ้นปีนี้คิดแบบว่า conservative สุดๆอ่ะมันก็ยัง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มันก็ยังมีตัวให้น่าซื้อได้อยู่ ผมไม่ได้ซื้อเพื่อเก็งกำไรนะ ที่คุณอาจจะเก็บไว้เพื่ออนาคตอะมี รอเวลา ถ้าเกิดคุณเชื่อว่าจะมีพัฒนาการที่ดีในอนาคตคุณก็เก็บไว้เพื่อรอเวลา แต่ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยซื้อเก็งกำไรนะ ขึ้นปูดปาร์ตเดี๋ยวขึ้นต่ออันนี้ ก็ผมก็ยังไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นกับตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับ
แล้วอย่าง เอ โอ ที สี่สิบ บาทแล้วเนี่ย เอ่อ พี่ปิงมองว่ายังถูกอยู่ไหม
ก็ตอบเอาด้วยความสัตย์ซื่อนะ ในฐานะที่แนะนำให้ลูกค้าซื้อมานะ คือผมเป็นคนที่ชอบ DELTA นะครับนะครับ คือชอบ DELTA อยู่แล้วช่วงไหนที่มันไม่น่าเล่นก็บอกไม่น่าเล่น คืออย่าไปมองเขาแย่สุดกับดีสุด ต้องมองว่าเขาเป็น
ค่ะ หุ้นที่พี่ปิงพูดถึงนะคะว่าหุ้นที่เป็น growth หรือว่าหุ้นที่อยากจะเป็น growth กลุ่มไหน หุ้นบริษัทแบบไหน หน้าตาเป็นยังไงคะ กลุ่มที่พี่ปิงพูดถึง
ก็เบื้องต้นเลยยกตัวอย่างเช่น
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
จุดที่ขึ้นมาตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะขึ้นมาด้วยข่าวอะไรก็ตามเนี่ย มันมาถึงระดับใกล้ๆ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะคะ พี่ปิงยังมองว่าน่าซื้ออยู่หรือเปล่านะคะ ขึ้นมาจากโซนที่พี่ปิงเคยมองเนี่ยก็เป็นร้อยจุดแล้วค่ะ
เอ่ออย่างที่เมื่อกี้ได้แจ้งไปครับ ถ้าดอกเบี้ยเรา หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อี พี เอส เราปีนี้โตแบบอย่างแย่ๆเลยนะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อ target สิ้นปีนี้คิดแบบว่า conservative สุดๆอ่ะ มันก็ยัง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยดอกเบี้ยเราคงไม่ได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้ว มันอาจจะลงไปที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับถามว่าทำไมถึงลงไปที่
อืม
หนึ่งจุดสองห้า ก็ไอ้ความไม่แน่นอนเรื่องภาษีเนี่ยมันรุนแรงมาก แล้วมันเกินกว่าที่แบงก์ชาติเขาประเมินไว้แน่ๆ
ค่ะ
ก็ต้องมีการอาจจะมีการลดดอกเบี้ยในการประชุมในเดือนสิงหาคมนี้ เริ่มเลย ลดดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บ แม้ว่าดร.เศรษฐพุทธจะไม่อยู่แล้วนะครับ เอ่อ เอ่อ ผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่นะครับ การก็เซตกนง.ขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็จะมีการประชุมในเดือนตุลาคมก็อาจจะลดให้อีกดอกหนึ่ง อย่างที่บอกครับ พอสิ้นปีเป็น หนึ่งจุดสองห้า ก็ตีต่างว่าปีนี้เราก็อนุมานใช้ หนึ่งจุดห้า ถ้าใช้ หนึ่งจุดห้า ก็เป้าหมายมันก็ยังได้ หนึ่งพันสามร้อย อยู่นะครับ แล้วถ้าเราดูจากรายนามหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นมาในวันสองวันนี้ เราก็จะเห็นว่าตลาดก็ไม่ได้ไม่ได้ผีผามในการซื้อหุ้นนะ คือคือสังเกตป่าวว่าเขาไม่ได้ซื้อ Growth Stock ในตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ซื้อ Growth Stock กัน Growth Stock ก็เฉยๆ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวที่มันขึ้นดุเดือดเลือดพล่านดีนักแลเนี่ยมันคือ เอ โอ ที นะครับ แล้วก็หลายๆตัวเนี่ย มันก็ตัวที่แบบมาดีเนี่ยจะเป็นพวก Advanced บี
อืม
อี เอ็ม
ค่ะ
สังเกตว่าพวกนี้มันมีความอะไร มันมีความเป็นผูกขาดกับกึ่งผูกขาด เอ โอ ที เนี่ยผูกขาด Advanced กับ
อืม
บี เอ็ม คือกึ่งผูกขาด เป็นเรื่องของใบอนุญาตนะครับอ่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของสัญญาอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็พวกนี้มันมาเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าเรามองว่าตลาดหุ้นไทยมันถูก สมมุติมันถูกอะครับ แล้วเรายังไม่มั่นใจเรื่องการเติบโต เราจะเก็บอะไรดีวะ เพื่อปลอดภัยที่สุดใช่ไหม ก็ต้องเก็บตัวธุรกิจที่เราคิดว่าน่าจะมีอายุยืนยาวที่สุด แล้วก็ณราคาปัจจุบันอ่ะมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็น อย่าง เอ โอ ที อย่างเงี้ย เผอิญว่า มันยังไม่มีความชัดเจนมากนักว่าจะมีการยกเลิกสัญญา ขนาดไหน จะได้ค่าปรับไหม และไอ้หนี้ที่ค้างคาก่อนหน้านี้จะทวงคืนได้หรือเปล่า และแบงก์การันตีรวมแล้วได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย มันคือมันยังไม่แน่นอน พอมันไม่แน่นอนเนี่ย หลายสำนักเขาก็เลยกด fair value ต่ำกว่าสามสิบ ต่ำกว่าสามสิบไว้ แต่ถ้าเราสมมุติว่าเฮ้ยมันมองที่ความเป็นจริงอ่ะ สุดท้ายแล้วเป็นหนี้มันก็ต้องใช้อ่ะ นะครับ จะทวงกี่ชาติก็ต้องได้ได้คืนอ่ะนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องมีการประเมินประมูลพื้นที่ใหม่ ด้วย ราคาตรงนี้มันก็เลยดูเหมือนมาด้วยความเป็น monopoly เช่นเดียวกับ บี เอ็ม เช่นเดียวกับ Advance พอมันขึ้นมาด้วยแบบนี้ ผมก็เลยมองว่ามันยังมีพื้นที่ขึ้นได้อีก ถ้า สำหรับสำหรับพวกหุ้น growth หรือขึ้นพวกหุ้นที่ขึ้นชื่อว่าอยากจะเป็น growth หรือหุ้นที่พึ่งพาเรื่องของกำลังซื้อในประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ story ที่เราคุ้นเคยแต่เราลืมมันไปแล้วผมก็ลืม สมัยก่อนในฐานะนักกลยุทธ์ก็โอ้โหหาหุ้นมันเลยใช่ไหมแต่ปีนี้มัน อับเฉาเราก็ไม่ได้มองนะครับแต่ว่าพวกนี้มันมันพร้อมที่จะมาในกรณีอะไร ในกรณีในอนาคตเช่น การเมืองมีพัฒนาการนะครับชัดเจนมากขึ้นมีเรื่องการยุบสภามีเรื่องการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรามีความคาดหวังว่าเศรษฐกิจจะดีอะไรก็แล้วแต่ ไอ้บรรดาหุ้นที่มันอยู่โซนต่ำๆข้างข้างล่างแล้วในอดีตมันเคยเป็นโกลด์มันอาจจะเป็นตัวดันตลาดขึ้นมาในอีกระลอกหนึ่งก็ได้ กล่าวโดยสรุปแล้วผมก็มองว่า มันก็ยังมีตัวให้น่าซื้อได้อยู่ ผมไม่ได้ซื้อเพื่อเก็งกำไรนะคือเออมันถูก อย่างก่อนหน้านี้ที่เราแนะนำ
อืม
เอ โอ ที กันก็เพราะเออมันถูก แล้วมันมีความเป็น monopoly แล้วมันก็ยังไงมันก็ต้องมีประมูลเปิดพื้นที่ใหม่แล้วก็อาจจะไปเคลียร์เรื่องหนี้ค้างคากับ King Power อะไรก็แล้วแต่ ถัดมาในตอนนี้มันก็มีหลายตัวที่คุณอาจจะเก็บไว้เพื่ออนาคตมี รอเวลา ถ้าเกิดคุณเชื่อว่าจะมีพัฒนาการที่ดีในอนาคตคุณก็เก็บไว้เพื่อรอเวลา เออมันมันก็เลยยังซื้อได้ครับซื้อได้แต่ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยซื้อเก็งกำไรนะขึ้นปูดปาร์ตเดี๋ยวขึ้นต่ออันนี้ ก็ผมก็ยังไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นกับตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับ
แล้วอย่าง เอ โอ ที สี่สิบ บาทแล้วเนี่ย เอ่อ พี่ปิงมองว่ายังถูกอยู่ไหม?
ก็ตอบเอาด้วยความสัตย์ซื่อนะ ในฐานะที่แนะนำให้ลูกค้าซื้อมานะ ก็ถือไปก่อน <laughs> ใครอยากจะซื้อผมว่าก็น่าซื้อ เออ มัน มันยัง มันน่าจะยังไปได้อีกอะนะครับ อ่า แต่ถ้าผม ผม ผมคงไม่ได้ซื้อเพิ่มแล้ว <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อเพิ่มนะครับ ผมบอกให้ทุกคนซื้อไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่แล้ว ตัวผมเองแนะนำลูกค้าเมื่อวันศุกร์ แล้วก็แนะนำเพิ่มเมื่อวันจันทร์ ถ้าเป็นวันนี้ก็จะไม่ได้ซื้อเพิ่มก็ให้ถือไปเรื่อยๆครับ ไม่ ไม่ ไม่รู้จะขายทำไมก็ถือไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราได้ราคาต่ำไง
ส่วน list อื่นๆที่พี่ปิงพูดถึงนะคะ Advance นะคะ แล้วก็วันนี้ปูนใหญ่มาด้วยบวกมา ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Gulf
ครับ
บวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
list เหล่านี้เนี่ย พี่ปิงมองในเชิงการลงทุนยังไงบ้างคะ เขาเป็นตัว lead ตลาดในรอบนี้ เดี๋ยวเรา Delta เราแยกเคสไว้นะคะ ถ้าเป็นชุดนี้พี่ปิงแนะนำยังไง
ผมก็จะชอบกราฟ คือถ้าเราจะหา Growth Stock ตอนนี้คนที่น่าจะมีความเป็นไปได้มากสุดก็ ก็กราฟ ถูกไหมครับ คือทำไมถึงเชื่อเช่นนั้นก็ตอนนี้ถามว่าภาคธุรกิจในเมืองไทยอ่ะ พอพูดถึงว่าต้องปรับตัวเขาจะปรับตัวไปทางไหน เขาก็ปรับตัวสู่ความเป็น สู่ สู่ความเป็นเทคมากขึ้น อ่า ต้องใช้ เอ ไอ ในการเอามาช่วยบริหารจัดการในด้านต่างๆ ในงานทุกงาน มันไม่ใช่แค่เรื่องของด้าน ไอ ที เพียงอย่างเดียวนะครับ เอามาทุกงาน แล้วคุณจะใช้ เอ ไอ เข้ามาเนี่ย ก็ต้องมีอะไรสำคัญที่สุดก็คือข้อมูล คุณก็ต้องมีแหล่งเก็บข้อมูลแล้วก็ประมวลผลข้อมูลใช่ไหม เพราะฉะนั้น Data Center ธุรกิจในด้านนี้มันก็จึงมีความสำคัญที่ทุกบริษัทในเมืองไทยอ่ะต้องใช้ ผมว่ากราฟกำลังมาถูกทิศถูกทางอ่ะนะครับ แล้วก็ดูเหมือนเขาก็ โอ้โห เขา เขามองกระดานเกมธุรกิจของเขามันใหญ่ในระดับที่เรานึกไม่ถึงอ่ะนะครับ ก็ผมก็จะชอบตัวนี้ในฐานะถ้าเป็นหุ้นใหญ่แล้วก็มีความเป็น Growth Stock ในอนาคตนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็ตามเรื่องตามราว อาจจะมาด้วยอารมณ์เรื่องของ China Pay นะครับ อย่างเช่นปูนใหญ่ ไอ วี แอล พี ที จี ซี เนี่ยอาจจะมาด้วยธีมเนี้ย China Pay อยู่นะครับ แต่ว่ามันจะไปได้แค่ระยะเดียว เดี๋ยวก็ลงมาอีกกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ ส่วน Delta ค่ะ วันนี้บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นตัวหลักในการดันตลาดนะคะ เสมอมา แล้วก็จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็เลยมี
ครับ
บางมุมบอกว่าที่ขึ้นมาเยอะก็เพราะว่าขึ้นด้วยหุ้นไม่กี่ตัวนะคะ ตัด เอ โอ ที ออกไปก็ Delta นะคะ ดังนั้นเราจะเชื่อในพลังของการขึ้นได้อย่างแท้จริงหรือเปล่า ในเมื่อมันมาจากการผลักดันโดยหุ้นแค่ไม่กี่ตัวนะคะ เคสของ Delta พี่ปิงมองยังไงคะ
ก็คือผมเป็นคนที่ชอบเดลต้านะครับ นะครับคือชอบเดลต้าอยู่แล้วช่วงไหนที่มันไม่น่าเล่นก็บอกไม่น่าเล่น ครับยกตัวอย่างเช่นช่วงต้นปีที่ไม่น่าเล่นก็เพราะว่า earning ไตรมาสสี่เนี่ยมัน มันสะท้อนออกมาว่าเขาก็มีเรื่องของ เอ่อค่าใช้จ่ายประหลาดประหลาดโดยเฉพาะค่าฟรีที่จ่ายให้กับทางบริษัทแม่ที่ไต้หวันแต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของตัว minimum tax เอามาใช้ประโยชน์ในรายการพิเศษใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะเกิดกระจุกแค่เฉพาะไตรมาสสี่ก็เป็นได้ ถ้าเราดูด้วยนิสัยเดลต้า มันก็พร้อมที่จะกดหุ้นลงมาแล้วก็พร้อมที่จะไล่หุ้นขึ้นมาผลประกอบการอ่ะเอาตรงๆเดลต้ามีความชำนิชำนาญในการโยกรายการทางบัญชี คือโยกรายการไม่ได้ผิดนะ <laughs> คือโยกก็โยกรายการอ่ะแล้วมันก็สามารถที่จะ กำไรสั่งได้อ่ะ งงว่าแล้วพอกำไรจะมาเขาหุ้นมันก็จะมา เออเพราะฉะนั้นมันเป็นหุ้นที่ช่วงไหนที่คุณเห็นว่าเฮ้ย earning มันแย่ ก็อย่างที่บอกมันเป็นกำไรสั่งได้ แล้วหุ้นก็จะโดนกดลงมามันอาจจะเป็นโอกาส รอบๆถัดไปคืออย่าไปมองเขาแย่สุดกับดีสุดต้องมองว่าเขาเป็นโอกาสนะครับแล้วตอนนี้เขาก็พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นช่วงใกล้ประกาศงบก็แค่นั้นเองตาม
อืม ค่ะ
season เลย นะเราก็เล่นไปเรื่อยจนงบมันออกนะครับก็งบออกแล้วถ้าถ้าไม่ดีจัดถ้าไม่ได้ดีจัดเราก็ขายซะถ้าดีจัดหน่อยเราก็อาจจะถือเก็งกำไรต่อก็ได้ นะครับอันนี้คือสำหรับเดลต้า ส่วนไอ้เรื่องที่วันนี้หุ้นตลาดมันขึ้นมาด้วย เอ โอ ที ผมมาดีใจ มีความสุขยิ่งนักมาเที่ยวแพร่เนี่ยโอ้โหดีใจ ลูกค้าเรามีของแล้วมีแต่ เอ โอ ที
อืม
ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนผมอ่ะคืออยากเล่นหุ้นไทยแหละ แต่จะเอาอะไรดีล่ะให้ปลอดภัย ใช่ไหมเออมันก็มีแต่ เอ โอ ที ไงครับเออคือมันปลอดภัย ในความคิดเขาแล้วมันก็มาจากโซนข้างล่างเงี้ยครับก็ ก็พอเข้าใจอย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดสมมติบรรยากาศตลาดมันดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวไอ้หุ้นตัวอื่นที่มันยังไม่ได้ขึ้นมาเดี๋ยวมันจะค่อยๆเรียงตัวกันขึ้นมาเองคุณกีตาร์ถ้าบรรยากาศในตลาดมันเอื้ออำนวยนะ ผมคิดว่าอะไรที่ทำให้บรรยากาศในตลาดเอื้ออำนวยมากที่สุดในตอนนี้ก็ ต้องเป็นเรื่องการเมือง คือคือตอนนี้ประเทศไทยมันหม่นหมองที่สุดก็เพราะว่ามันมองไปตรงไหนเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับทุกๆหย่อมหญ้า ใครที่เคยติดต่อหน่วยงานราชการโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพวกที่ดงที่ดินเรื่องเกี่ยวกับอะไรหลายอย่างจะรู้ ใช่ไหมฮะคุณต้องมีเงินนะฮะเสียบไว้ใต้โต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่ คือเราจะเห็นว่ามันทุจริตไปหมดนะฮะทั้งในระดับแบบ รัฐบาล ทั้งในระดับแบบหน่วยงานรัฐ นะครับทั้งในระดับแบบองค์กรท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งธรรมาภิบาลของบรรดาบริษัทเอกชนก็ต่ำถ้าสมมติว่า ไอ้ความตกต่ำของ ของเรื่องธรรมาภิบาลทั้งประเทศที่มันต่ำแบบนี้มันจะนำไปสู่การบีบให้ทุกคนต้องเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยนคือคุณจะร่วมมือก็จะก็คือจะตายหมู่ถูกไหมมันกระแสสังคมมันจะเริ่มบีบทุกคนจะแบบต้องการความเปลี่ยนแปลงมันจะค่อยๆเริ่มเกิดฮีโร่ขึ้นมาทีละคนทีละคน ที่บอกว่าต้องเปลี่ยนแล้ว ใครขึ้นมา เขาเรียกอะไรใครขึ้นมาเป็นหัวหมู่ก่อนยอมเสียสละก่อนคนแรกตอนนี้จะหล่อมาก ก็จะได้แต้มไปเขียนไหมฮะก็ผมเชื่อว่าการเมืองกำลังจะไปสู่จุดนั้นกำลังจะบีบอะให้ต้องถึงจุดเปลี่ยน something บางอย่าง อารมณ์คล้ายๆปฏิรูปอะครับ แล้วมันจะกลายเป็นข่าวดีให้กับตลาดหุ้นแล้วก็หุ้นหลายๆตัวมันก็จะทยอยขึ้นมาเองเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูพัฒนาการการเมือง ครับ
ค่ะ แต่คือถ้าให้ชัด ๆ นั่นหมายถึงว่าการเปลี่ยนผู้นำ การยุบสภา การเลือกตั้งใหม่นะคะคือถ้าชัด
ไม่ใช่ คือคือมันไม่ใช่เรื่อง
ๆ
คือคือมันมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเขาเรียกคำคำเปลี่ยนแปลงกันก็ได้แต่ว่าอีกอันนึงอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องของบทบาท เช่นรัฐบาลอาจจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจก็ได้ ถูกป่ะทุ่มเททำงานปราบปรามการทุจริตหรือคอร์รัปชันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หน้าตาผู้นำอาจจะเป็นแบบเดิมก็ได้แต่เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ อืม
ก็สามารถทำได้ผมว่าไม่อยากจะไปพูดว่าต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้นำอะไรขนาดไม่เอาเดี๋ยวโดนด่าเบื่อแล้วเบื่อการโดนด่าเพราะผมมองว่าประเทศอ่ะ
ค่ะ
เหมือนจะมีหลายๆคนคือเขาไม่ไหวกับสถานการณ์ปัจจุบัน ผมคิดว่ามันจะนำไปสู่สถานการณ์บางอย่างก็คือ ภาพของระดับบนระดับรัฐบาลที่เป็น หัวหัวงูหัวหมาเนี่ย จะต้องมีสำนึกอ่ะมันจะเริ่มมีความมีสำนึกเกิดขึ้น นะครับส่วนหน้าตาจะเป็นยังไงนี้ไม่เอาไม่อยากไปก้าวล่วงวิจารณ์แต่ผมเชื่อว่ามันมันเน่าซะจนตอนนี้มันต้องเปลี่ยนอ่ะถ้าไม่เปลี่ยนก็ตายหมู่
อืม
นะครับ
อืม อืม นั่นคือเรามีความหวังกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะคะ
ครับ
ทีนี้เอ่อ
ครับ
หุ้นที่พี่ปิงพูดถึงนะคะว่าหุ้นที่เป็น growth หรือว่าหุ้นที่อยากจะเป็น growth หรือว่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ อาจจะเป็นแถว สอง แถว สาม ของรอบนี้นะคะ พี่ปิงหมายถึงหุ้นกลุ่มไหน หุ้นบริษัทแบบไหน หน้าตาเป็นยังไงคะ กลุ่มที่พี่ปิงพูดถึง
ก็เบื้องต้นเลยยกตัวอย่างเช่นพวกโรงพยาบาล ใช่ไหมฮะโรงพยาบาลนะครับ อะไรที่เมื่อก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นเสือนอนกินนะฮะรวยแล้วอยู่ดีหุ้นมันก็ลงมาในช่วงที่ผ่านมา ด้วยเรื่องของผู้ป่วยต่างชาติหายอะไรก็แล้วแต่อีกพวกเนี้ยเดี๋ยวมันเผลอๆมันจะมานะครับเผลอๆจะมานะครับหรือแม้กระทั่งพวกแม้กระทั่งหุ้น เอ็ม เห็นไหม คือลงลงมาแค่คุณเปิดธุรกิจ Price War เต็มรูปแบบนะเปิด เอ่อ กลยุทธ์นะเป็นบุฟเฟ่ราคาต่ำกว่าคู่แข่งเนี้ยหุ้นมันก็มานะครับคืออะไรเป็นแบบเนี้ยอะไรที่มัน ชีช้ำแล้วก็ลงมาเรื่อยๆแล้วเขาแบบว่าอยู่ดีก็หาทริคขึ้นมาได้มันจะมาผมก็เล็งว่าต่อไปมันจะเป็นพวกโรงพยาบาล โรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งอสังหา คือเห็นเน่าๆแบบเนี้ยใช่ไหมฮะอสังหาให้คนกำลังซื้อไม่มีหรืออะไรเงี้ยแต่มันอาจจะมีทริคบางอย่าง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อถึงจุดที่คุณย่ำแย่ที่สุดแล้วอ่ะคุณต้องแก้เกม M เอ็ม เค สุกี้เป็นตัวอย่างที่ดีคือมันต้องแก้เกมไม่แก้เกมก็ตายอสังหาจะมาถึงจุดเปลี่ยนที่เขาจะหาการแก้เกมได้ อ่ะพวกนี้คือเราเราต้องเฝ้าไว้นะครับแบบตาไม่กระพริบนะมีสัญญาณว่าจะมาเมื่อไหร่คุณก็เคาะ
อืมแปลว่าตอนนี้เรายังไม่เข้าแต่เราเฝ้า
นะครับ เฝ้าไม่ตอนนี้คุณจะเอาตังค์ที่ไหนตอนนี้คุณก็อยู่งั้นคุณอาจจะอยู่ใน เอ โอ ที อยู่ในกราฟอยู่อะไร บี เอ็ม อยู่แล้ว อันนี้ผมพูดจาก เอ่อเราเราวางกลยุทธ์ของเราเองนะไม่ได้เอาแบบกว้างๆคือถ้าอย่างเป็นผมตอนนี้ผมก็ต้องได้แค่เฝ้าเพราะเงินเรากระจุกอยู่ในที่ที่ <laughs> มันมีเงินอยู่แค่เนี้ย ใช่ไหมอืม
โอเคนะคะ นี่คือฝั่งของ หุ้นไทยนะคะ ที่วันนี้เราเห็นการขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นแล้วขึ้นอยู่นะคะ แต่จะขึ้นต่อหรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต แต่ว่าคือถ้าเป็นเชิงที่พี่ปิงวิเคราะห์ไว้เนี่ย มันยังพอมี อัพไซด์อยู่นะคะ สักประมาณ ห้าสิบถึงร้อย จุด
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ